ในโลกที่มืดมน มีคาถาต้องห้าม คาถาที่ปลุกพลังเวทดำ พลังที่หลับไหลอยู่ใต้เงาแห่งความมืด หากใจของเจ้าไม่มั่นคงพอ อย่าได้เอ่ยถ้อยคำนี้ ตำนานกล่าวไว้ คาถานี้ถูกผนึกไว้โดยผู้ใช้ไสยเวทโบราณ เมื่อสวดภายใต้เงาเดือนมืด ประตูพลังที่ต้องห้ามจะเปิดออก อิติภูโตมหิทธิ มหาลาภังมหิทธีนโมพุทธายะ อิติภูโต มหิทธิ มหาลาภัง ทุกคำสวดคือพันธสัญญา ทุกเสียงเอื้อนเอ่ยคือการแลกเปลี่ยนกับพลังที่ซ่อนอยู่ในเงามืด จำไว้ เวทมนต์ดำอาจให้ทุกสิ่งที่เจ้าปรารถนา แต่ทุกอย่างต้องแลกด้วยบางสิ่งเสมอ